Okay? I'm not with that man. I used him for money. Tell him, Dakota, who came back to you?
You.
What? When is our ten? Was our ten month anniversary? Uh, was I late for our ten month anniversary? Yeah, I was.
บนโลกอินเทอร์เน็ตที่เต็มไปด้วยเรื่องราวสุดไวรัล มีเรื่องราวมากมายที่เริ่มต้นอย่างสวยงามราวกับเทพนิยาย แต่กลับพลิกผันลงเอยด้วยมหากาพย์ดราม่าสุด toxic ที่ซับซ้อนยิ่งกว่าละครน้ำเน่าหลังข่าว เรื่องราวของ Dakota ชายหนุ่มร่างแคระกับ Felicity หญิงสาวสุด RedFlag คู่รัก TikTok คือหนึ่งในนั้น จากภารกิจช่วยเหลือชายไร้บ้านผู้เปราะบางให้มีชีวิตใหม่ สู่สงครามความสัมพันธ์ที่ถ่ายทอดสดผ่านหน้าจอ TikTok ซึ่งมีครบทุกรสชาติ ทั้งความรัก การหักหลัง การหลอกใช้ วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาดูเรื่องราวของทั้งคู่ รวมไปถึงหนึ่งในผู้ใจบุญที่พยายามช่วยพวกเขาหลุดพ้น แต่ทำอย่างไรพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยก็ไม่ยอมสักที มันเพราะอะไรกัน ไม่รอช้า ขอให้ทุกคนนั่งลง Take a Zeat แล้วเราเนี่ยไปดูเรื่องราวสุดวายป่วงในครั้งนี้กันเลยดีกว่าครับ โดยจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดมันก็เกิดขึ้นจาก DakotaHarper ชายหนุ่มวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ผู้มีภาวะคนแคระด้วยความสูงเพียงแค่ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดหก เซนติเมตรเท่านั้น และตัวเขาเองเนี่ยยังมีอาการมือสั่นที่มักทำให้คนแปลกหน้าเข้าใจผิดว่าเขาเป็นไอ้ขี้ยาทั้งที่ความเป็นจริงมันไม่ใช่แบบนั้น ชีวิตของเขาเนี่ยเริ่มต้นด้วยความยากลำบากจนน่าสงสาร โดยเขาถูกครอบครัวทอดทิ้งตั้งแต่อายุเพียงแค่ สิบแปด ปีเท่านั้น เพราะสภาพภายนอกที่เขาเป็นอยู่ และเขาเนี่ยก็ได้ไปอาศัยอยู่กับบุคคลที่รู้จักในชื่อของ Crazy K ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เขาถูกชักนำไปพัวพันกับปัญหาสารเสพติด และถูกใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างคอนเทนต์ที่ลดทอนคุณค่าความเป็นมนุษย์ ถูกหลอกให้พูดไปตามบทที่ได้มาให้เลยไปตามที่วางเอาไว้ ซึ่งหลังจากมีความขัดแย้งเกิดขึ้น พวกเขาทั้งคู่เนี่ยก็แยกทางกัน Dakota ก็เลยต้องใช้ชีวิตอย่างคนไร้บ้านใน Trap House ซึ่งเป็นแหล่งมั่วสุมที่เต็มไปด้วยยาเสพติด และการลักขโมย เขาไม่มีทั้งเอกสารระบุตัวตนทางราชการ ไม่ได้รับสิทธิประกันสังคม และเข้าไม่ถึงระบบสวัสดิการอาหารของรัฐ ทั้งหมดนี้เองทำให้เขากลายเป็นบุคคลที่ล่องหนในสายตาของรัฐ ไม่สามารถเข้าถึงการรักษาพยาบาลหรือที่พักอาศัยของรัฐได้เลยแม้แต่น้อย สภาพชีวิตที่น่าสงสารและก็เปราะบางของเขา คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรื่องราวทั้งหมดมันได้เกิดขึ้น ในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญมันก็ได้มาถึงเมื่อ Corkal หรือว่า JakeGriffith เขาคือ content creator ชื่อดังบน TikTok แล้วก็บน YouTube ที่มีผู้ติดตามหลายล้านคน เอกลักษณ์ของเขาคือการสวมหน้ากากและขี่มอเตอร์ไซค์ไปให้ความช่วยเหลือผู้คนที่กำลังเดือดร้อน ซึ่งจุดนี้เองทำให้ช่องเขาเติบโตอย่างรวดเร็ว จากการช่วยเหลือคนอื่นๆ และผู้คนก็มักจะ donate เงินให้เขาเพื่อนำไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ต่อไป และใช่แล้วล่ะ Dakota คือหนึ่งในนั้น คนที่ Jake เนี่ยไปพบเข้า ในขณะที่เขาเนี่ยกำลังขี่มอเตอร์ไซค์ไประหว่างทาง เขาได้เจอ Dakota ยืนถือป้ายขอความช่วยเหลือ แต่ไม่ใช่เพื่อตัวเอง แต่เพื่อหาเงินซื้ออาหารให้สุนัขคู่ใจ นั่นจึงทำให้ Jake เนี่ยเข้าไปให้การช่วยเหลือเขาอย่างไม่ลังเล ซึ่งตรงจุดนี้เองทำให้ชีวิตของ Dakota เปลี่ยนไปทันที อันดับแรกเลยก็คือ Jake เนี่ยให้การช่วยเหลือทุกด้าน พา Dakota ไปวัดสายตาและตัดแว่น เนื่องจาก Dakota เนี่ยมีปัญหาการมองเห็นมาอย่างยาวนาน และไม่เคยได้รับการแก้ไข และก็พาไปพบทันตแพทย์เพื่อดูแลสุขภาพช่องปาก ช่วยเหลือในการดำเนินเอกสารเพื่อขอรับสวัสดิการของรัฐ ที่สำคัญอีกจุดก็คือ Jake เนี่ย support ทุกอย่างทั้งซื้อมือถือให้ใหม่ก็ด้วย และดึงตัวของ Dakota ออกจากสภาพแวดล้อม trap house และนำเขาไปพักอาศัยในโรงแรมที่อนุญาตให้เลี้ยงสัตว์ได้ เป็นระยะเวลากว่า สอง สัปดาห์ ช่วงเวลานี้เปรียบเสมือนระยะพักฟื้นทำให้ Dakota ได้สัมผัสกับความปลอดภัย ความสะอาดและความเป็นส่วนตัวเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ทั้งหมดที่ Jake ทำเหมือนเป็นการคืนความเป็นคนให้กับ Dakota อีกครั้ง ซึ่งเห็นไหมล่ะว่าพอ Jake เข้ามาช่วยดูแล และก็จัดระเบียบชีวิตให้กับ Dakota จากคนที่เคยมอมแมมก็ดูดีขึ้นทันตา แต่ว่าสำหรับเพื่อนๆท่านชายเนี่ยไม่ต้องรอให้ใครมาช่วย เราก็ดูแลตัวเองได้ โดยเฉพาะน้องชายของคุณ ด้วย KAÏ Grooming เครื่องเล็มขนน้องชายที่มีนวัตกรรม SafeTech รับประกันว่าไม่บาดไข่ไม่คันและไม่เป็นตอ ไม่ต้องเสี่ยงเลือดสาดหรือว่าเจ็บตัว เพราะว่าใบมีดเขาเนี่ย safe สุดๆ จัดการต่อด้วย KAÏ Cleanser เจลล้างน้องชายกลิ่นหอมระดับเคาน์เตอร์แบรนด์ลดกลิ่นอับลดแบคทีเรีย รับรองว่าหอมสะอาด ใครไม่อยากให้น้องชายรุงรังก็รีบจัดเลย โปรลดแรงต้นปีเฉพาะวันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า มกราคมนี้เท่านั้น โดยตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท ส่วน cleanser ลดเหลือแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น เตือนแล้วนะ ของปลอมระบาดหนักมาก ของแท้ต้องกดที่ใต้ลิงก์นี้เท่านั้น เอ้า พอน้องชายสะอาดมั่นใจแล้ว เรากลับมาดูความวายป่วงของคู่รักคู่นี้กันต่อดีกว่า โดยภารกิจช่วยเหลือนี้ของ Jake ที่ช่วย Dakota ถูกบันทึกและเผยแพร่จนกลายเป็นไวรัลอย่างรวดเร็วทำให้เกิดกระแสการสนับสนุนและเงินบริจาคจำนวนมหาศาลจากผู้ติดตามของ Jake เอง ช่วงเวลานี้เองถือเป็นจุดสูงสุดแห่งความหวังและการเปลี่ยนแปลงสำหรับ Dakota ชีวิตของเขาเนี่ยดูเหมือนจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างสิ้นเชิง แต่ก็มีหลายคนที่สงสัยเช่นกันว่าบางอย่างของ Jake เนี่ยมันอาจจะเป็นการทำเพื่อรีดคอนเทนต์ให้มากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น Dakota ทำโทรศัพท์พัง Jake ก็ซื้อให้ใหม่ Dakota ทำแว่นพัง Jake ก็ซื้อให้อีกอัน วนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆ และแต่ละคลิปเนี่ยก็ทำยอดวิวได้ถล่มทลาย บางคนก็เริ่มวิจารณ์ว่านี่มันคือการมิวหรือว่ารีดถ่ายยอดวิว มากกว่าการช่วยเหลือด้วยใจจริง วิธีการที่ Jake พูดถึง Dakota ในคลิปบางครั้งเนี่ยมันก็ดูเหมือนพูดถึงสัตว์เลี้ยง เช่นวันนี้เนี่ยผมพา Dakota ไปเดินเล่น ซึ่งทำให้หลายคนตั้งคำถามว่าการถูกปฏิบัติแบบนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นสัตว์เลี้ยงหรือไม่ แต่ถึงแม้จะมีคนที่สงสัย แต่การกระทำของ Jake ก็ยังถือว่าทำให้ชีวิตของใครสักคนดีขึ้น และผู้คนก็ยังคงติดตามชีวิตของ Dakota อยู่เรื่อยๆ จนกระทั่งมันมาถึงเหตุการณ์ที่สำคัญที่สุด ที่ทำให้เส้นเรื่องนี้เนี่ยเปลี่ยนไปตลอดกาลนั่นก็คือการมาถึงของ Felicity ซึ่งจังหวะที่ทั้งสองเจอกันเนี่ยก็ราวกับเป็นพรหมลิขิต เมื่อในวันสุดท้ายก่อนที่ Jake จะพา Dakota ออกจากโรงแรม เพื่อไปอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่เขาหาเช่าให้กับ Dakota ได้ ในตอนที่เช็คเอาท์ออกแล้วก็ Jake เนี่ยกำลังทำเรื่องอยู่นั้น Dakota เนี่ยได้พาน้องหมาไปเดินเล่นที่หน้าโรงแรมก็ได้เจอเข้ากับ Felicity เธอเดินเข้ามาทักทายเพราะว่าอยากเล่นกับสุนัขของเขา ซึ่งเธอคนนี้เองก็เป็นหนึ่งในคนที่พักอยู่ในโรงแรมแห่งนี้กับพ่อแม่ สิ่งที่มันน่าแปลกใจก็คือ หลังจากที่มีน้องหมาเป็นสะพานเชื่อมระหว่างทั้งสองคน เพียงแค่ชั่วแป๊บเดียว ซึ่งหมายถึงแค่ตอนที่เล่นกับหมาแล้วได้คุยกัน Felicity ได้เอ่ยปากขอให้ Dakota เนี่ยเป็นแฟนของเธอทันที และไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่า Dakota ก็ตอบลงโดยไม่ลังเล ซึ่งมันเป็นอะไรที่โคตรจะเร็วมากๆ และก็มีหลายคนที่บอกว่าทั้ง Dakota และ Felicity ต่างก็อยู่ในสถานะที่เปราะบางและไม่มั่นคงในชีวิต การได้พบใครสักคนที่ดูเหมือนจะเข้าใจ และยอมรับสถานะของตนได้ทันที จึงเกิดเป็นแรงดึงดูดที่รุนแรง บวกกับ Dakota ซึ่งอาจจะไม่เคยได้รับความสนใจจากเพศตรงข้ามมาก่อน เนื่องจากข้อจำกัดทางกายภาพ การที่มีผู้หญิงเข้ามาแสดงความสนใจจึงเหมือนกับเป็นความฝันที่เป็นจริง และเขาก็ไม่ลังเลที่จะคว้าโอกาสนั้นไว้ทันที โดยไม่ทันได้พิจารณาถึงความเหมาะสม ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นกึ่ง RedFlag อยู่ไม่น้อยเหมือนกัน แต่ว่า Dakota ในตอนนั้นอะไรเนี่ยก็ห้ามไม่อยู่อีกต่อไปแล้ว ซึ่งรวมถึงตัวของ Jake เองด้วย ที่พอทำเรื่องเช็คเอาท์เสร็จและออกมาก็ต้องถึงกับงงกันเลยทีเดียวกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าเขาจะสามารถเปลี่ยนมันให้กลายเป็นคอนเทนต์ได้ทันที เมื่อหลังจากการเปิดตัว Felicity ในฐานะแฟนสาว ชีวิตของ Dakota เนี่ยก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เนื้อหาในช่องของ Jake ก็เริ่มเปลี่ยนทิศทางจากการนำเสนอเรื่องราวการช่วยเหลือคนไร้บ้าน มาเป็นเรื่องราวของคู่รักแทน ทั้งวิดีโอที่มีชื่อว่า Dakota Got a Girlfriend และ Dakota First Date ได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม ผู้ชมจำนวนมากเข้ามาติดตามด้วยความอยากรู้อยากเห็น และความประทับใจในเรื่องราวที่ดูเหมือนราวกับเทพนิยาย ที่ผู้ชายผู้ได้โอกาสได้พบกับรักแท้ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา Dakota เขาก็ไม่ใช่แค่คนที่ไร้บ้าน แต่กลายเป็น DakotaHarper อินฟลูเอนเซอร์หน้าใหม่ที่มีเรื่องราวความรักที่น่าติดตาม มีการเปิดบัญชี Cameo เพื่อสร้างรายได้จากการอัพคลิปวิดีโอส่วนตัวให้กับแฟนคลับ และทั้งคู่เนี่ยก็ย้ายเข้าไปอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่ Jake จัดไว้ให้ และทำคอนเทนต์ด้วยกันมากมายที่รับความนิยมจากคู่รักที่ราวกับหลุดออกมา และช่วงเวลานี้เองทุกอย่างราวกับอยู่ช่วงโปรโมชั่น เพราะอะไรๆเนี่ยมันก็ดีไปหมด ตัว Felicity ช่วยปกป้องและดูแล Dakota อย่างดีทำกิจการต่างๆด้วยกัน ซึ่งผู้ชมที่ได้ดูเนี่ยต่างก็ชื่นชม และอวยพรให้ทั้งคู่เป็นแบบนี้กันไปนานๆ ซึ่งมันก็ดูเหมือนว่าคำอวยพรเนี่ยจะส่งไปไม่ถึงนะสิ เพราะความเป็นจริงอันโหดร้ายกำลังจะเริ่มขึ้นหลังจากนั้น ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ สัญญาณ Red Flag ในความสัมพันธ์ที่เป็นปัญหาเนี่ยมันก็เริ่มปรากฏให้เห็นเด่นชัดขึ้น ตั้งแต่การไปช้อปปิ้ง เมื่อ Felicity ใช้คำพูดชักจูงอย่างมีเลสไนว่าคุณสัญญานี่ว่าจะตามใจฉัน เพื่อกดดันให้ Dakota ซื้อของให้เธอด้วยเงินทุนจาก Jake นอกจากนี้เนี่ยเธอยังเคยกล่าวอ้างว่ามีแฟนเก่ามากกว่า สิบ คนเป็นการข่มอีกด้วย ซึ่งนำไปสู่ปมปัญหาที่รุนแรงขึ้น เมื่อ Jake ออกเปิดเผยว่า Felicity มักจะพูดถึงแฟนเก่าต่อหน้า Dakota อยู่บ่อยครั้ง และยังมีพฤติกรรมส่งข้อความหาแฟนเก่าในขณะที่อยู่กับ Dakota พฤติกรรมนี้เนี่ยแสดงถึงความไม่เคารพ และความไม่มั่นคงทางอารมณ์ของเธอ ไหนจากการทะเลาะกันทั้งเรื่องเงิน ความไว้วางใจ และก็งานบ้านมักจะถูกนำมาเป็นคอนเทนต์ออนไลน์อยู่เสมอ ที่หนักที่สุดอันหนึ่งดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ Felicity ถูกจับได้ว่ากำลังพูดคุยกับแฟนเก่าของเธอ ไม่ว่าจะเป็นเจคอบหรือว่าเควินผ่านกล้อง ซึ่งสร้างความทุกข์ใจให้กับ Dakota อย่างมาก โดยเฉพาะเมื่อมีการบันทึกเสียง Felicity ขณะคุยโทรศัพท์กับเควิน เธอเนี่ยไม่ได้เพียงแค่พูดถึงการมีแฟนสองคน แต่ยังอ้างว่าตนเองเนี่ยอาจจะตั้งครรภ์และเสนอให้ Dakota กับเควินสู้กันเพื่อตัดสินว่าใครจะเป็นพ่อของเด็ก ซึ่งเผยเห็นถึงการบงการและความโกลาหลที่ถูกสร้างขึ้น จน Dakota ได้เขียนจดหมายเลิกลาหลายฉบับ ซึ่งเนื้อหาในจดหมายได้กล่าวถึงความขี้เกียจและการนอกใจของ Felicity อย่างชัดเจนทำให้สาธารณชนได้เห็นถึงปัญหาแท้จริงภายในความสัมพันธ์ของพวกเขา และเริ่มหมดแรงใจที่จะเอาใจช่วยเปลี่ยนเป็นด่าแทน ความสัมพันธ์ของ Dakota และ Felicity เนี่ย toxic อย่างมาก ทั้งคู่เนี่ยเลิกเลิกคบๆกันอยู่เป็น สิบ ครั้ง จนกระทั่งมาถึงจุดแตกหักกับพฤติกรรมสุดเพี้ยนของ Felicity ทำให้เธอถูกแบนจากการเข้าอพาร์ตเมนต์ ไม่ว่าจะเป็นการตะโกนด่าเพื่อนบ้านจากระเบียงห้อง ปล่อยให้คนแปลกหน้าที่ Dakota พาเข้ามาอย่างจิมมี่มั่วสุมอยู่ในห้อง จนเกิดการขโมยของและสร้างความเดือดร้อน และไฮไลท์สำคัญก็คือการปาเปลือกส้มใส่ผู้สูงอายุที่อาศัยอยู่ชั้นล่าง ผลลัพธ์ก็คือ Felicity ถูกแบนจากการเข้าที่พัก ถูกแจ้งข้อหาบุกรุก หลังจากพยายามกลับเข้าไปอีก และถูกถอดชื่อออกจากรายชื่อผู้รอรับที่อยู่อาศัย นานถึง สี่ถึงหก ปีทันที
No, Felicity was banned from Dakota's apartment and she was still going over there. Come on, Felicity, what are you doing? And like I said, she was on the wait list, probably next in line pretty much to get her own place. But now, since she's been banned, she's been removed off that list. She can't reapply for that until like four to six years, and they'll probably see that she's been banned before. It just made things a lot harder. They're both very upset about it. She was banned for multiple reasons. A lot of people are commenting like, so Dakota is not allowed to have guests. And I agree, that's not that big of a deal, but that's not what was happening. She was going over there, staying the night over and over and over. And they even let people stay the night for a certain amount of days and stuff, but she was basically living there and she wasn't on a lease. And they were actually very nice with Dakota and patient. They were like, yo, I mean, you can't let this chick over at your house. He still let her over though. So it's on him too. But that's one of the reasons that she was banned. Another reason that she was banned though is because she got into a couple little incidents with some of the other residents there. She would yell at people from Dakota's balcony. She threw orange peels at people, elderly.
และแทนที่ตัวของเธอเองจะสำนึกผิด Felicity เนี่ยกลับทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม นั่นก็คือเธอถูกจับได้ว่ามีการไปออกเดทกับผู้ชายคนอื่นแบบคาหนังคาเขา ซึ่งถือเป็นสิ่งที่ Dakota ในตอนนั้นรับไม่ได้สุดๆ และ Jake เองก็นำมันมาเผยแพร่ลงช่องของตัวเอง ซึ่งก็มีคนด่า Felicity กันมากมาย และเธอก็ออกมายอมรับ และทำคลิปที่บอกว่าได้เลิกกับ Dakota แล้วในที่สุด
Update on me. Um, I'm no longer with Dakota Michael Harper. Um, I am with a new man. I don't, I don't fuck with nobody anymore. I've completely changed.
พอเลิกกันไป Felicity ก็หนีไปอยู่เซาท์แคโรไลนาเพื่อเริ่มต้นความสัมพันธ์กับผู้ชายคนใหม่ ในชื่อว่าโรเบิร์ต เอ็ดเวิร์ด เฟลมิง จูเนียร์ซึ่งมีอายุถึง ห้าสิบห้า ปี ที่น่าตกใจยิ่งกว่าก็คือ เขามีประวัติผู้กระทำความผิดทางเพศที่ลงทะเบียนเอาไว้ ข้อมูลจากเพื่อนของ Felicity เผยว่าเธอส่งข้อความไประบายว่าทนไม่ไหว ที่โรเบิร์ตเนี่ยมีความต้องการกับเธอทุกวัน จนเธอต้องหนีออกมาและกลับมาหา Dakota และอ้างกับทุกคนว่าเธอแค่หลอกใช้เขาเพื่อเงินเท่านั้น
Hey guys, I'm back. As you can tell, badder than ever. The reason why I left South to go to South Carolina was not because of him, was because of Robert Fleming. Okay? I'm not with that man. I used him for money.
ซึ่งอย่างที่ทุกคนก็รู้กันดีว่าเธอเนี่ยถูกแบนไม่อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ ในช่วงนั้นเนี่ย Dakota ก็ดูเหมือนจะดีขึ้นไปด้วย แต่ทั้งหมดเนี่ยก็พลิกกลับมาอีกครั้ง เมื่อถ่านไฟเก่าในครั้งนี้มันร้อนแรงจนเผาเขาให้มอดไหม้ ด้วยการที่เขาเนี่ยยอมทิ้งทุกอย่างซึ่งนั่นรวมไปถึงอพาร์ตเมนต์ที่ Jake จ่ายค่าเช่าล่วงหน้าไว้เพื่อกลับไปเป็นคนไร้บ้านข้างถนนกับ Felicity จากนั้นทั้งคู่เนี่ยก็เริ่มไลฟ์สดขอเงินบริจาคเป็นขอทานเป็นค่าโรงแรมแล้วก็ค่าอาหารซึ่งสร้างความโกรธแค้นและความผิดหวังกับผู้สนับสนุนทุกคนอย่างมหาศาลการตัดสินใจครั้งนี้เองไม่เพียงแต่ทำลายความช่วยเหลือทั้งหมดที่เขาเคยได้รับแต่ยังเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ผู้ช่วยเหลือทุกอย่างอย่าง Jake ตัดสินใจครั้งสำคัญนั่นก็คือการถอนตัวจากการช่วยเหลือทั้งหมดจาก Dakota ในเมื่อมีสิ่งดีๆให้แล้วไม่เอางั้นก็ไม่ต้องเอาอะไรอีกเลยแล้วกันโดยเขาบอกว่าผมตัดสินใจถอยออกมาผมรู้สึกว่าผมทำทุกอย่างที่ทำได้แล้วและมีบางสิ่งเนี่ยที่ผมไม่สามารถควบคุมได้เขายังแสดงความรู้สึกผิดหวังและพ่ายแพ้ในโพสต์ที่บอกว่านี่มันไม่ใช่แค่ความพ่ายแพ้ของ Dakota แต่ยังรู้สึกเหมือนกับเป็นความพ่ายแพ้ของผมด้วยตอนนี้ Dakota กลับไปอยู่ในจุดที่ผมเคยพบเขาครั้งแรกนั่นคือบนท้องถนนอีกครั้งหลังจากที่ Jake ตีตัวออกห่างสถานการณ์ของ Dakota และ Felicity ก็ยิ่งไม่แน่นอนมากขึ้นพวกเขาเริ่มทำวิดีโอ cameo ซึ่งได้รับคำวิจารณ์ในแง่ลบอย่างท่วมท้นว่าไม่มีความตั้งใจยิ่งไปกว่านั้นหลักฐานจากคลิปเสียงที่หลุดออกมายังเผยให้เห็นว่า Dakota พูดถึง Jake ในแง่ลบกับคนรู้จักใหม่เมื่อถูกถามว่า Jake ช่วยเหลือเขาหรือไม่ Dakota กลับบ่นว่า Jake เนี่ยไม่เคยให้เงินสดกับเขาเลยซึ่งสะท้อนเห็นมุมมองของเขาได้เป็นอย่างดีปัจจุบันสถานะของพวกเขาเนี่ยยังคงเป็นการเวียนว่ายอยู่ในโรงแรมและก็บ้านเพื่อนหลังจากที่ได้สร้างความบาดหมางกับผู้สนับสนุนที่ใหญ่ที่สุดและก็ผู้ชมที่คอยติดตามทำให้อนาคตของพวกเขายังคงมืดมนและไม่แน่นอนต่อไปเรื่องราวนี้เนี่ยทิ้งไว้เพียงบทเรียนที่น่าเศร้าและคำถามที่ยังคงก้องอยู่ในใจของผู้ติดตามทุกคนและสอนให้เราได้รู้ว่าต่อให้เราจะช่วยคนคนหนึ่งแค่ไหนแต่ถ้าเขาไม่รับสุดท้ายคนที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ก็มีแต่เราเองเท่านั้นไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นเองล่ะครับและเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรใครกันที่เป็นตัวต้นเหตุที่ทำให้เรื่องราวเป็นแบบนี้กันก็คอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับเหมือนเดิมคอนเทนต์ต่อไปของพวกเรา Take a Zeat จะเป็นอะไรกด sub กันเอาไว้แล้วมารอติดตามกันได้เลยนะครับ